เดินได้ไหม
ไหลทุก
โอ้สูงชันมากๆเลยนะครับ
อุ้ย
น้องพีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
สู้ๆนะ อันนี้เป็นหอไฟกลางน้ำวัดบึงพลาญชัย
อันนี้เป็นหอไตรกลางน้ำวัดบึงพระลานชัยนะครับผม
นี่ไงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย เพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิต
บ่อน้ำ
โอ้สวยงามมากๆเลยนะครับ
บ่อน้ำของพญานาค
นี่เห็นไหมนี่นี่บ่อน้ำที่เราเห็นข้างบนนี่นะ นี่เห็นไหมระดับน้ำสูงขนาดนี้เลย
เขาเจาะลงมาลึกมาก
อันนี้คือเราอยู่ด้านล่างนะครับผม
ค่อนข้างชื้นนะแม่
ตอนนี้น้องพีกับคุณแม่เดินไปข้างล่างแล้วนะครับ ด้านบนบ่อน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับผม โอ้ เดี๋ยวเราต้องเดินระวังกันหน่อยนะครับ นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่ใช้ในพระราชพิธีในทุกๆรัชสมัยนะครับ
สมัยนี้ก็ต้องใช้
ซึ่งซึ่งการขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็จะใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อนี้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะมีพญานาคนะครับผม
สามเสียง
ที่ท่านปกปักรักษาอยู่ที่นี่นะครับผม มีทั้งหมดสี่ตนน้องพี่เนาะ ตนหนึ่งจะมีอยู่สามเศียรนะพี่
ขึ้นข้างบนดีกว่าไหม
พี่มานี่ก่อนลูก ตาเอาน้ำมนต์ใส่หัวนะ
ขอขอด้วยดีมาจับให้หน่อย
จึ๊บ น้ำมนต์ใส่หัวน้องพี
จับ
น้ำอันนี้ก่อนเร็วๆเข้า
แม่ไม่เอา ไม่ไม่ไหวกับกิน
โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วแหละ
โอเคมากค่ะ
พี่เดี๋ยวเราจะขึ้นด้านนี้นะครับ
แม่แต่ขึ้นด้านนี้มันก็ขึ้นได้เหมือนกันนะ
อ่าน้องพีกราบใช่ลูกกราบ โอเคครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับผม
ลงขึ้นฝั่งนี้มันขึ้นฝั่งนี้
สวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ว่าด้านล่างก็จะก็จะอับๆหน่อยนะครับผม
ใช่เพราะว่าอย่างนี้
เพราะว่าอันนี้คือแบบโอ้ อยู่ใต้บ่อน้ำเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่
น้องพีขึ้นไปข้างบนเลยครับ
เหมือนเหมือนแบบว่าเขาพยายามเหมือนสมัยก่อนเขาพยายามว่าจะสร้างที่นี่ให้เหมือนกับถ้ำพญานาค
นี่ครับเรามองจากมุมสูงนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับผม
ใช่เป็นพญานาคสี่ทิศ
นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เหมือนพญานาคสี่ทิศ
เป็นตาน้ำที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับผม แล้วเขาก็
ใช่
สร้าง อุโบสถกลางน้ำครอบไว้นะครับผม
นี่ไงชั้นต่อไป
เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนแต่ว่าบันไดชันมากๆเลยนะครับ
อ๋อชั้นเดิมนี่นา อ๋ออันนี้ชั้นเดิม ต้องขึ้นไปต่อข้างบนอีก อันนี้พระพุทธบาท
ตรงนี้ก็จะเป็นฐานฐานรอยพระพุทธบาทใช่ไหมน้องพี
พุทธบาท
มีรอยพระพุทธบาทด้วย
ใหญ่มาก ข้างล่างมีน้ำล้อมรอบ
แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็น
มีกระจกบังอยู่ต้อง
<laughs> มีกระจกบัง
ต้องเห็นกับตาตัวเองเท่านั้น
มองไม่ค่อยเห็นนะครับ
ต้องเห็นกับตาตัวเอง
เดี๋ยวน้องพีจะขึ้นไปข้างบนไหมครับ
ไหนๆมาแล้วก็ต้องมาให้คุ้ม
อ่ะงั้นก็ขึ้นเลยถ้างั้น
โอเค อย่างเงี้ยบันไดมันไม่กว้างมากแต่แต่มันก็ชันนะ ก็ประมาณ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันแล้วนะครับ
ด้านบนนี่พระแก้วกับ อันนี้เหมือนกับเป็น อะไรอะพระพระอะไรอยู่ตรงเนี้ย
แม่อยู่นี่แม่ยังไม่เคยมาเลยนะป๋าคิดว่าพี่
มีพระแก้ว
พี่ไหว้พระหน่อยลูก
วัดพระแก้วก่อน จะลงได้ไหมพี่ ลงได้
น้องพีก็ไหว้พระนะครับคุณแม่มาไหว้พระหน่อยนะ
อันนี้ก็เข้ามาได้
อันนี้คือพระแก้วมรกตนะครับผมแต่ว่าแปลกนะพี่
ไหน
มีพระหันหันออกด้านข้างสองด้านเลย
เอาคุณทำได้เลยนะ
ใช่ แต่ว่ามีพระแก้วมรกตตั้งอยู่ตรงกลางเห็นไหมแต่ว่ามีพระหันหน้าออกข้างๆสององค์
เป็นพระแก้วนั่นเอง
ส่วนอันนี้จะเป็น
อะไรไม่รู้อะพระพระพระอุปคุต
โอ้เป็นพระอุปคุตใช่ไหมน้องพี
ใช่มีดอกบัวบนหัว
พีเข้าไปไหว้นะลูกเข้าไปไหว้พระอุปคุตนะ
มีคาถาท่องพระอุปคุตด้วยนี่ด้านหน้า
โอ้สวยงามมากๆเลยนี่คือพระโบราณนะครับ
อยู่ในซุ้มอันนี้ ซุ้มเรือนแก้ว
อยู่ในซุ้มนี่สวยสวยมากๆเลยนะครับผม นี่คือพระโบราณนะครับผม
พระอุปคุต
นี่มี มีดอกบัวนะพี่เนาะปิดอยู่บน
ใช่ปก
บนอาศีรษะของท่าน
ว่าด้วย
อันนี้คือ
คาถาพระอุ
คาถา
พระอุปคุต
คาถาพระอุปคุตนะครับ มองเห็นไหม
ท่องเหมือนคาถาทั่วไปอุ้ยยังมีอีกเหรอยังมีอีก มีพระอุปคุตองค์จริงๆนะเนี่ยโฟกัสได้เลย นี่อันนี้ก็คือ ไหเครื่องระฆังโบราณนั่นเอง
อันนี้คือของโบราณนะครับผมที่เก็บรักษาไว้อยู่บน
ใช่
อุโบสถกลางน้ำนะครับ ก็มีพวก
ไห
พวกไหต่างๆ
อันนี้เป็นระฆัง มีไหมี
เครื่องใช้ต่างๆนี่นะครับผม
ใช่ตั้งแต่โบราณ
เครื่องเคลือบเซรามิกแล้วก็ระฆังโบราณแล้วก็ไหต่างๆเนาะพี่เนาะ
ใช่ไหสมัยก่อนที่เขาใช้
อืม งั้นเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนดีกว่าอันนี้คือเราไหว้พระอุปคุตเสร็จเรียบร้อยนะครับ
มี มีพระไตรปิฎกด้วยนะ แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรมากหรอก
อ่า ขึ้นชั้นต่อไป น้องพีครับ
ชั้นต่อไป แอบไปดูแล้ว
ระวังด้วยนะ
แอบไปดูแล้วนะบันไดที่นี่ค่อนข้าง นะมาก็ต้องระมัดระวังเลย ชั้นต่อไป
บันไดค่อนข้างชันนะครับผม
มาก็ต้องจับราวได้อู้พระไตรปิฎก
อันนี้คือเรามาครั้งแรกเลยนะครับ ทีแรกนึกว่าจะเข้าไม่ได้แล้วนะครับผม
อัน พระบรมสารีริกธาตุ
แต่ว่าโชคดีนะครับผม
พระบรมสารีริกธาตุ
อ่า นี่คือชั้นบนสุดแล้วนะครับน้องพี
มีสามชั้น
ทั้งหมดมีสามชั้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณป๋าพาเดินดูก่อนเนาะ
อันนี้พระไตรปิฎก
โอ้ พี่ พี่ อันนี้ นี่พระนาคปก นี่พระนะ
พระพุทธรูป
อันนี้น่าจะพระโบราณนะพี่เนาะ
ใช่
แล้วก็เป็นเอ่อ พระสูตรคาถาต่างๆนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นรูปของ กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ โอ้อันนี้ถ่ายเมื่อเจ็ดสิบห้า เมื่อพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
นานอยู่นะ
พระครู คุณสารพินิจศรี อันนี้ก็จะเป็น ที่เก็บรักษา
พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎกเหมือนกันเนาะ
นี่อันนี้ก็พระไตรปิฎก
อันนี้คือรูปอะไรเอ่ย
บรมพระบรม รัชกาลที่สี่
พระบรมรูปสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาล รัชกาลที่สี่ ตอนที่ยังผนวดอยู่
อืม โอเค ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เลย อันนี้ก็ตู้พระไตรปิฎกนะครับผม
เต็มเลย
นี่คือพระคัมภีร์ต่างๆนะครับ
พระคัมภีร์
โอ้นี่พี่ดูดูพระ อันนี้น่าจะเป็นพระ
พระโบราณ
อืม สวยเนาะ แปลกๆดีไม่เคยเห็นเลย
มันเป็นทองทองดีหมดเลย
ครับ อันนี้เป็นที่เก็บ ของโบราณนะครับผม อยู่ด้านบนนะครับผม
ทั้งหมดเลย
สวยงามมากๆเลยนะครับ โห ตู้ ตู้อลังการมากๆเลยครับ
มีชั้นใต้ดินหนึ่งกับชั้นชั้นบนเหนือสามชั้น
อันนี้ก็เป็นพระเครื่องเนาะ
พระเครื่องบุกพระเครื่อง
พระพระ
พระเครื่องที่ทำเข้ามาใหม่
อืม
มีพระกฐิน พระราชทาน
อันนี้ก็เป็นพระนาคปกเหมือนกัน
ถวาย คนศรัทธาถวาย
อืม
มีกระตู้ตู้ตู้
การแกะสลักของเขานี้เป็นแกะสลักจากไม้นะทั้งพีสวยงามมากๆเลยนะครับผม
นี่คือเครื่องไทยโบราณพระโบราณ
นี่เครื่องไหโบราณ แต่ว่าพระโบราณหรือเปล่าป่าไม่แน่ใจนะ
ใช่แล้วก็ตรงนี้เป็น
แต่ว่าตรงนี้เป็นที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม
พระบรมสารี ใช่ มีพระแก้วด้วย
นี่คือคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
เหมือนเป็นส่วนอะไรก็สักอย่างส่วนเลือด
นี่นะครับผมพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เราถ่ายให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับผม อันนี้คือพระแก้วมรกตนะครับผมนี่คืออยู่ในซุ้มนี้นะครับ น้องพีมาไหว้พระก่อนลูกมา ไหว้พระบรมสารีริกธาตุก่อนนะครับลูกนะ ตอนนี้คุณแม่กับน้องพีก็ ไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้เราเพิ่งมากันครั้งแรกเลยนะครับผม น้องพีอยากมามากๆเลยนะครับแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสที่จะได้มาน้องพีเนาะ
เพิ่งมาวันนี้แหละ
เพิ่งมาวันนี้วันแรกเลย
วัดพระธาตุทำสวยนะ
มี มีพระราหูปกป้องทั้งสี่ทิศเลยน้องพีเนาะ
ไม่ไม่สีทิศนะมี
อ๋อด้านนี้ไม่มีเนาะ
ยกเว้นแค่ทิศเดียว มีพระพวกพระหล่อขึ้นมาเพื่อถวายเองเลย หล่อมาเพื่อถวาย
เป็นไงน้องพีได้มาแล้วสวยไหมครับ
สวยงามมาก แบบแบบสมัยโบราณ
ตอนนี้เราก็กำลังลงไปด้านล่างแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายด้านล่างให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เราก็ ลงมาจากหอไตรกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะ ออกไปด้านนอกกันนะครับอันนี้คือเราเดินรอบๆนะครับผม รอบๆนี้ก็จะเป็น สระน้ำเลยนะครับผม เป็นบ่อน้ำเลยนะครับ อันนี้ที่เราลงไปดูเมื่อกี้เนี่ยจะเป็น ตาน้ำนะครับผม ซึ่งผุดขึ้นมาเมื่อ ตั้งแต่ก่อสร้างเมืองสาเกตนครเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะออกไปแล้วนะครับผมน้องพีก็รออยู่ด้านหน้านะครับ วัดนี้คือวัดบึงพระลานชัยนะครับผม ก็เป็นวิทยาลัยสงฆ์ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะเขียนไว้บอกว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผมอยู่ภายในหอพระไตรมิ่งเมืองชั้นหนึ่งนะครับ ในสระชัยมงคล วัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับใช้ในพระราชพิธีในทุกยุคทุกสมัยนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับผมเพราะว่าน้องพีรออยู่ด้านหน้านะครับ นี่คือสระชัยมงคล หอไตรมิ่งเมือง วัดบึงพระลานชัยนะครับ ความเป็นมาของสระชัยมงคลนะครับผม สระน้ำชัยมงคลเป็นสระน้ำที่เก่าแก่มาตั้งแต่ สมัยโบราณถือเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่มีมาคู่กับวัดบึงพระลานชัยมีเรื่องเล่ากันว่า พระลานแห่งนี้เป็นพระลานที่ใช้ฉลองชัยของพระมหากษัตริย์ โบราณในคราวที่ไปรบทัพจับศึกได้ชัยชนะกลับมา ก็จะมาทำพิธีล้างดาบและล้างตัวของกษัตริย์ที่สระนี้ก่อนจะฉลองชัยชนะ และน้ำในสระนี้จะใช้ในเป็นน้ำดื่มในพิธี ถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยานะครับผม ก่อนการครองเมืองของเจ้าเมืองและข้าราชการในสมัยก่อน แม้ในปัจจุบันนี้ก็ยังถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ในการประกอบพิธีมงคล พิธีที่สำคัญต่างๆ ก็ได้ก็ได้นำน้ำนะครับผมในสระแห่งนี้ไปประกอบพิธีกรรมด้วยนะครับ ถือว่าเป็นสระน้ำที่แบบ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับผม อ่ะน้องพีครับ น้องพีเรายืนตรงนี้ดีกว่า อ่ะน้องพีครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกด ซับสไครบ์ นะครับท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับน้องพีบ๊ายบาย เราจะกลับกันแล้ว